ครับสวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสาน วันนี้ก็มาเที่ยวอะไร ฮะ
ประตูชัย
ประตูเมืองประตูชัยนะครับ นี่ครับโอ้
เดินไปทางนู้นล้อมมือมันจะเห็น
ตาย
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอา ประตูชัยครับเขาเรียกประตูชัยนะ ก็จะเป็นเหมือนบ้านเราครับ เป็นเมือง
ตัวเมืองหลวง
ไม่เห็นหรอก
นู่นที่เขาขายน้ำพุ
เขาเรียกประตูชัย ผมก็ลากรถคู่ใจนะ โอ้นี่ครับ สัญลักษณ์ของประตูชัยประเทศลาว
สลับซับซ้อน
มีแต่คนจีนนะมาเที่ยว
คนจีนเข้ามาเที่ยว
คนจีนมาเที่ยวเยอะ เอา
เดี๋ยวเอากระเป๋า
ให้
ถ่ายสองคน ได้ยัง
ได้แล้ว
มาถ่ายนี่เลย ถ่ายคู่ไม่ได้
ถ่ายโทรศัพท์แถว ถ่ายได้
เดี๋ยวค่อยถ่าย
โอ้ อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นประตูชัยที่ทุกคนชอบมาเที่ยวนะครับ
ไปถ่าย ถ่ายบนนั้นอีกคุณนายเห็นน้ำพุเขาไม่ได้เปิดให้ผู้นะ
ข้างในก็จะเป็นร่มๆนะ ปวดแขนนะ
อันนี้ปกติเขาจะเปิดเป็นน้ำพุให้
เปิดแล้วเนาะ เปิดตรงไหนอ่ะ
โอ้มีน้ำไปถ่ายทางนั้น ฝนตกเลย
พามา <laughs> เดินเล่นอย่างนี้นะ อันนั้นเขานั่งทำอะไรกัน
ไม่ทำอะไรผมไม่ได้
เออแมว
ถ่าย
อันนั้นเขานั่งทำอะไร
ต้องถ่ายสวยที่ไป
ถ่ายตรงนี้ก็ได้มา
อยู่ตรงนี้เขาตรง
นี่ครับ เห็นหมดเลย ตรงนี้เลยเอ้า จะถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ
ยับไปอีกไม่เห็น ก็เห็นแต่หัว
เอา
ไม่เห็นตูด
แหล่งท่องเที่ยว นี่นะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ไปออกจากบ้านนะครับ ฝนมันตกครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ ที่เที่ยวก็ มันมีที่เที่ยวเยอะไหม
มีแหละแต่ว่าฝนมันตกลงไปไหนไม่ได้
ลงน้ำได้ไหม มีน้ำด้วย อย่านะฝนมันตกก็จะออกไปไหนลำบากนะ
เอาเรือติด
ไป ฮะ ขึ้นรถตรงไหน แล้วก็จะออกเดินทางนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับว่าพื้นที่ แหล่งท่องเที่ยวครับ จะออกเดินทางไป
มันราคานี่น้องราคานี่ดีสุดอันนี้นะ
ห้าดาว
อันคนสมัยเขาบอกว่าราคาคนลาวไรเที่ยวเลยน้ำมันก็ 2,000 ปลายเออต้องไปตลาดเช้าก็ยากรถงามเนี่ย
เคยไปที่200,000
โอ้
250,000ไปกัน
250,000เราให้ไปขึ้นรถคันนี้รถง่าย เรียกเลย
250,000
เอาไปเลย
ไป
โอ้ยเดี๋ยวแกจะขึ้นรถก่อนทางประเทศเนาะหาเว้ย
เนาะ
ดีกว่าเฮาตากฝนอยู่
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยเอาเครื่องขึ้นรถนะ
ครับ อันนี้ก็ นั่งรถเลยครับ
การเลยนะ
ยังบ่ฮอด 500 บาทครับ
ซื้อของฝากลูกอ่ะ
มีแต่400กว่าๆนึง
อันนี้รถ พิเศษอีกแล้ว ตังพอไหม
กระเป๋ากระเป๋า
เอาไม่พอก็แลกแถวนั้นแหละเนาะ
แลกตรงงานเนาะ แต่เราจะซื้อของฝากลูกหรือขนมไปซื้อตรงนู้นเลยบอก อันนี้200,000 200,000ก็ไปแลกกันด้วย
พอดีเลย
250,000พอดี250,000
เงินอะไรแต่กระตักกระตัก โอ้ แรงแรงครับ สามล้อคู่ใจ กว้างดีนะ
250,000
หมดตังค์อ่ะ
ก็อยู่แล้วของไปนี่กระยานเลยไงเราไม่ได้เข้าในตลาด
ดีแล้ว
ถ่ายคลิปใครก็ดู
นี่แรงกว่าไอ้รถเล็กอีก รถเล็กไม่ค่อยแรง
มันหลอดลง
นะครับ ทางกลับบ้านครับ นอนมานอน
ถ่ายด้านหน้า
ลืม กลับบ้านแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้แน่แน่ ครับสำหรับทริปนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ก็ไม่มีที่ไปแล้วครับ ฝนมันตกครับ ถ้าฝนไม่ตกมันออกเที่ยวได้สบายอยู่นะ มันมีที่เที่ยวอีกไหม มีหลายที่อยู่ครับแต่
เห็นไหมที่เราผ่านมามันมีที่ให้เดินให้ถ่าย ไปไหว้พระอะไรก็มี
ก็รอติดตาม
ถ้าฝนไม่ตก
คราวหน้านะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็มาก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูอีกนะครับ นี่ก็บ๊ายบายครับ